ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท เรื่องนี้นะคะเรากลับมาแล้วกับเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแมพว่า Brookhaven RP และเช่นเคยค่ะ รายการประจำวันศุกร์ของเราเล่นซ่อนแอบรอบเมือง Brookhaven RP นั่นเองเย้ ซึ่งวันนี้นะคะเราไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียวเหงาหนวดเดียวเปลี่ยวๆหัวใจนะคะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ ปกติพี่ริต้าก็ไม่ได้มาคนเดียวอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ คนที่จะมาร่วมเล่นซ่อนแอบกับพี่ริต้านะคะ ก็มีน้องเหมยลี่นะคะไม้ไม้เนยนี่บัตเตอร์อิงฟ้า หุ่นยนต์บับเบิลบีนะคะ โอ้ยคือตัวไรเนี่ยหุ่นยนต์บับเบิลบีคือใครเนี่ย แล้วก็กุ้งกิ้งกระดิ่งแมวโทมัสนะคะ แล้วก็น้องโมจิเห็ดเข็มแดงนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นซ่อนแอบรอบเมืองอีกแล้วนะคะ โดยพี่ริต้านะคะจะไปเป็นคนซ่อนบ้างนะคะ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่ริต้าเป็นคนหาความยาวคลิปประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะล้อเล่นนะคะทุกคนแค่ประมาณ 20 นาทีแหละแต่หายากมากทุกคนน้องโทมัสนะทำไว้เจ็บแสบนะคะ อาทิตย์นี้พี่ริต้าจะต้องมาเอาคืนบ้างแล้วนะ ก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีใครหาพี่ริต้าเจอบ้าง แล้วพี่ริต้าเนี่ยจะไปซ่อนที่ไหนกันบ้างนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูการเล่นซ่อนแอบครั้งนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป พี่ริต้าก็จะบอกให้น้องๆกดออกกันก่อนนะ ออกเลยออกเลย ออกงับออกเลยออกเลยพี่ริต้าจะไปซ่อนนะคะ แต่ว่าบอกตรงว่าค่อนข้างนึกไม่ออกแล้วนะคะ เพราะเราทำไปหลาย EP ซะเหลือเกินนะคะ จนนึกไม่ออกแล้วว่าเราจะไปซ่อนที่ไหนดีนะคะ แล้วครั้งนี้จะซ่อนได้กี่รอบก็ไม่รู้นะคะ ต้องขึ้นอยู่กับว่าน้องๆเขาหาเราเจอเร็วหรือช้าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้น้องๆออกกันก่อนนะลูกนะ โอ้ยเนยนี่แต่งตัวเหมือนไอด้าเลยแต่วันนี้ไอด้าไม่ได้มาไหมเอ๊ะหรือว่ามา เอ๊ะหรือว่าไม่ได้มา เมื่อกี้เราได้เรียกชื่อไอด้าไปไหมนะจำไม่ได้ เยี่ยม <laughs> แล้วเราจะไปแอบที่ไหนดีนะ น้องออกหมดยัง เหลือไม้ไม้กับ ยูมินะคะ ยูมิออกนะลูกนะ เดี๋ยวพี่ริต้าลองไปหาก่อนว่าจะไปซ่อนที่ไหนดี พี่ริต้าอยากแอบข้างนอกนะคะ แต่บอกตรงว่าก็ไม่รู้อยู่ดีว่าจะแอบตรงไหน โอเค น้องออกหมดแล้วนะคะ ไปแอบตรงไหนดีอะทุกคน พี่ริต้าคิดไม่ออกแล้วเนี่ย เราแบบไปแอบมาซะแบบทั่วทุกมุมโลกแล้วยังไงก็ไม่รู้อะทุกคน ถ้าพี่ริต้าแอบตรงนี้จะมีใครเห็นปะไม่มีใครเห็น แต่ว่าพี่ริต้าก็ไม่เห็นใครด้วยเหมือนกัน พี่ริต้าอยากแบบเก็บภาพน้องๆด้วยอะแบบก็อยากเห็นบ้างอะมันเป็นที่ปิดไหมอะเราก็ต้องทำตัวเองให้ไม่ปิด แต่ลองเปลี่ยนเป็นตัวสีเขียวก่อนนะคะ โอเค ถอดหัวถอดหูออกปึ๊บเปลี่ยนตัวเองให้เป็นสีเขียวนะคะ สีให้กลืนเลยนะโอ้อันนี้เหรอ เฮ้ย อันนี้ได้ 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 แต่พี่ริต้าไม่อยากแอบมิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ปิดมันก็จะขี้โกงเกินปุย สีผิวเด่นนะเนี่ยเราอะทำตัวให้เล็กก่อนละกัน สุดเลย โอ้โห จมดิน โกงปุยมุ้ยอะโกงไปไหม น้องๆไม่น่าพอใจนะคะแอบที่ที่มันไม่โกงอ่ะตอนนี้พี่ริต้าเปลี่ยนสีผิวนะคะจากอันนี้มาเป็นอันนี้นะคะทุกคนมันจะได้แนบเนียนมากยิ่งขึ้นนี่อ่ะตรงนี้ไหม มันยากเกินไปไหมอ่ะพี่ริต้าใจร้ายเกินไปไหมอันนี้มันก็ง่ายไปอ่ะทุกคนมันเห็นเลยอ่ะ โอ๊ยทำไมที่แอบมันยากจังเลยตอนนี้นะคะบอกตรงๆว่าพี่ริต้าค่อนข้างจนปัญญาในการแอบแล้วนะคะพี่ริต้าก็เลยมาแอบตรงนี้แทนตรงนี้นะคะเป็นต้นไม้ที่อยู่ตรง ปั๊มน้ำมันนะคะซึ่งมันไม่ใช่ที่ปิดค่ะทุกคนเพราะว่าพี่ริต้าไม่ได้เข้าไปแอบข้างในแอบประมาณครึ่งตัวนะคะตรงนี้นะก็หวังว่าน้องๆจะหาเจอกันนะคะเพราะว่ามันง่ายมากเลยก็แบบไม่เด็ดตัวพี่ริต้าเลยพี่ริต้าไม่รู้จะแอบที่ไหนแล้วนะคะเดี๋ยวบอกให้น้องๆเข้ามาก่อนนะตอนนี้นะคะพี่ริต้าได้บอกให้น้องๆเข้ามาแล้วนะคะก็ตอนนี้มีบัตเตอร์อิงฟ้าไม้ไม้แล้วก็โทรมาที่เข้ามาแล้วนะนี่น้อง น้องอยู่กันตรงนู้นนะเห็นไหมทุกคนเห็นปะไม่เห็น <laughs> น้องอยู่กันตรงนู้นนะเดี๋ยวพี่ริต้าซูมกันให้ซูมให้กันละกันเฮ้ยซูมให้ละกันนะมีคนเข้ามาหรือยังพี่ริต้าอยู่นี่ค่ะทุกคนโทมัสบอกว่าใบไหนงับ พี่ริต้าตัวสีเขียวพี่ริต้านะคะใบว่าพี่ริต้าตัวสีเขียวแอบอยู่ตรงพื้นสีเขียวละกันโอเคพี่ริต้านะคะใบว่าพี่ริต้าแอบอยู่ตรงพื้นสีเขียวแล้วก็ตัวสีเขียวนะคะแต่ไม่ได้บอกนะคะว่าข้างหน้าพี่ริต้าเป็นสีน้ำตาลนะ <laughs> ตอนนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยไม่ได้ปรับเช้าเลยนะคะปรับให้มันมืดอะดีแล้วเพราะถ้าเกิดปรับเช้าแสงแดดส่องมาจ้าโอ้โหเจอพี่ริต้าอยู่ตรงนี้เลยนะคะไม่ทราบว่าตอนนี้น้องๆเขาไปหากันที่ไหนกันแล้วเนี่ยนี่นะคะเดี๋ยวพี่ริต้าจะซูมเข้าไปให้ละกันนะพี่ริต้าก็เห็นน้องๆตัวเท่ามดเหมือนกันนะคะเนี่ยน้องๆนะคะเขาก็เรียกว่าปักหลักกันอยู่ตรงจุดเกิดนะคะเพราะว่าเห็นว่าพี่ริต้าชอบแอบตรงจุดเกิดนะคะเพราะมันเห็นง่ายแหละมันสังเกตการได้ง่ายนะคะแต่พี่ริต้าอยู่ตรงนี้มีใครรู้บ้างไหมพี่ริต้าอยู่นี่อ่ะ มาหาพี่ริต้าหน่อยจีจะมีใครหาเจอไหมเนี่ยพี่ริต้าอยู่นี่ทุกคนพี่ริต้าอยู่นี่โอ้ยเหมือนกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวโทมัสมาหรือเปล่าไม่แค่กำลังมุ่งหน้ามาข้างหน้านะคะแต่ว่าก็ยังไม่มาตรงนี้นะมาหาพี่ริต้ามาแล้วมาแล้วทุกคนมันจะเจอแล้วเจอแล้วแน่เลยอ้า เดี๋ยวโทมัสไปส่งไฟฉายเมื่อกี้โทมัสส่งไฟฉายอะคือมันชัดเจนมากเลยนะแต่น้องก็ผ่านไปอะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีต้นไม้ให้หาไงทุกคนมันไม่ใช่ต้นไม้ดิที่มันเป็นสีพุ่มไม้อะเรียกว่าพุ่มไม้สีเขียวที่มันยื่นมาไม่มีตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นน้องสอดเข้ามาใช่ปะเห็นว่าตรงเนี้ยสีเขียวก็คือพื้นราบเนี่ยมันไม่มีแล้วน้องก็ผ่านไปเลยนะอันนี้คือข้อดีนะคะของการที่พี่ริต้ายืนอยู่บนสีเขียวนั่นเอง พี่ริต้าอยู่ตรงสีน้ำตาลแต่พื้นพี่ริต้าเป็นสีเขียวแต่พี่ริต้าใบ้ว่าพื้นสีเขียวพี่ริต้าก็ถูกต้องนะอ่าฮ่าฮ่าฮ่าพี่ริต้าแค่บอกไม่หมดแค่นั้นเองใบ้น้องว่าอะไรอีกดีอะ เรียกว่า ไม่ได้อยู่ใกล้จุดเกิดไม่ได้อยู่ในสี่เหลี่ยมของจุดเกิดละกันสี่เหลี่ยมมันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมทุกคนโอเคพี่ริต้านะคะให้คำใบ้ที่3ไปนะคะว่าไม่ได้อยู่ในละแวกของจุดเกิดนะคะเอ้ยเหมือนมีคนมาเลยอ่ะอ๋อมีคนนะคะบินโดรนตามหาเลยนะคะไม่มีใครสังเกตเลยนะคะว่าวันนี้พี่ริต้าไม่ปรับเช้าให้ใครเลยนะคะปกติเนี่ยจะปรับเช้าให้แต่ถ้าปรับเช้ามันจะเด่นมากพี่ริต้าเลยไม่ปรับเช้านะคะตอนนี้น้องๆน่าจะไปหากันบนภูเขาอะไรเงี้ยอาจจะคิดว่าพี่ริต้าอยู่บนภูเขานะคะ พี่ริต้าจะพยายามแอบไม่ซ้ำที่เดิมนะคะจะพยายามแอบที่อื่นบ้างเนาะโทมัสบอกสีเขียวทั่วเมืองเลย ใบอะไรอีกเดีย ถ้าใบอีกนิดก็จะรู้แล้วไหมอ่ะนั้นใบว่าแต่พี่ริต้าบอกแล้วนะว่าไม่ได้อยู่ตรงจุดเกิดอะไม่ได้อยู่บนภูเขาแล้วกัน ให้ตัดช้อยให้พี่ริต้าอยู่บนพื้นต้องบอกอย่างงี้พี่ริต้ายืนอยู่บนพื้นเฮ้ยใครมาใครมาทุกคนไม่หรือเปล่าโอ้ยว้ายว้ายว้ายยังไม่มาค่ะยังไม่มายังไม่มาดูนะคะไม่อยู่ตรงนู้นเหมือนกำลังจะเข้าที่ลับไม่ เขาเดินกลับมาไหมไม่นะคะเขาไปฝั่งนั้นต่อโอเคเรารอดแล้วไม่มีใครมาหาพี่ริต้าตรงนี้เลยแต่พี่ริต้าใบ้ให้น้องแล้วนะคะว่าพี่ริต้าไม่ได้อยู่บนหลังคาไม่ได้อยู่บนอะไรพี่ริต้าอยู่บนพื้นค่ะโทมัสบอกคำใบ้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะก็พี่ริต้าบอกพี่ริต้าอยู่บนพื้นไงพี่ริต้าไม่ได้อยู่บนภูเขาแล้วพี่ริต้าก็ไม่ได้อยู่บนหลังคาไงอันนั้นใบ้อีกก็ได้ตรงที่พี่ริต้าอยู่มีสีเขียวและก็สีน้ำตาลละกันตอนนี้นะคะพี่ริต้าบอกน้องว่าตรงที่พี่ริต้าอยู่นะคะมีสีเขียวกับสีน้ำตาลน้องๆก็น่าจะรู้แล้วไหมว่าคือต้นไม้เพราะฉะนั้นน้องๆนะคะต้องมาตามหาต้นไม้ทุกต้นเลยนะคะของ Brookhaven ว่าพี่ริต้าอยู่ตรงไหน โอ้ไม่มีใครมาหาแถวนี้เลยจริงๆนะ นี่ถ้าพี่ริต้าบอกว่าห้างอ่ะน้องๆก็คงมาตรงนี้ใช่ไหมมาเร็วมาเร็วมาเร็วอีกนิดพี่ริต้าจะใบ้ให้แล้วนะคะว่าพี่ริต้าอยู่ตรงต้นไม้นะใบ้ให้เลยละกันสงสารน้องๆพี่ริต้าอยู่ตรงต้นไม้ค่ะตอนนี้นะคะพี่ริต้าได้บอกน้องๆว่าพี่ริต้าอยู่ตรงต้นไม้นะความโกลาหลจะเกิดขึ้นไหมไม่เกิดค่ะเฮ้ยน้องๆมีกันตั้งหลายคนน่ะแต่ทำไมไม่มีใครมาหาตรงตัวพี่ริต้าเลยคือน้องๆหายไปไหนก่อนคือไม่เห็นเลยจริงๆนะ โอ้โหส่วนใหญ่จะขึ้นไปบนภูเขาอยู่ตรงนั้นนะแล้วพี่ริต้าบอกน้องก็ได้ว่าไม่ได้อยู่บนภูเขาพี่ริต้าใบ้ให้แล้วนะคะว่าไม่ได้อยู่บนภูเขาไหนเลยนะคะจริงๆน้องน่าจะรู้ตั้งแต่ที่พี่ริต้าบอกว่าอยู่บนพื้นแล้วไหมคือน้องๆไม่ต้องไปหาบนภูเขาแล้วเฮ้ยนั่นใครอะนั่นใคร เฮ้ยมีคนมามีคนมาน้องต้องเห็นพี่ริต้าได้แล้วพี่ริต้าอยู่นี่พี่ริต้าอยู่นี่เฮ้ยมีคนเห็นแล้วมีคนมาเจอแล้วอ่ะใครเนี่ยเจอใหม่ๆเจอแล้วนะคะพี่ริต้าอยู่ตรงนี้นี่นะคะต้องใช้ไฟฉายจริงๆอะถึงจะเห็นโทมัสบอกว่าไหนไหนตอนนี้นะคะใบไม้ได้แชร์ location ให้เพื่อนๆรู้นะคะพี่ริต้าอยู่ตรงปั๊มน้ำมันโมจิบอกว่าโฮ้ เพราะอะไรโทมัสบอกวายอะไร ทำไมพี่ริต้าใบ้ให้เยอะอยู่นะแต่ถ้าเกิดพี่ริต้าบอกปั๊มน้ำมันนะทุกคนก็จะรู้เพราะปั๊มน้ำมันมันมีสีเขียวแค่ตรงนี้อะ ทำไมต้นไม้หลายที่มากก็ต้องอย่างเงี้ยแหละพี่ริต้าแอบคนเดียวไงแต่ถ้าเกิดพี่ริต้าหาน้องๆแล้วน้องๆใบ้ให้พี่ริต้าอย่างเงี้ยพี่ริต้าก็จะไม่เจอใครเลยเพราะพี่ริต้าต้องไปหาคนหลายคนแต่เนี่ยน้องๆช่วยกันหาพี่ริต้าคนเดียวก็แบบกระจายพื้นที่กันไปไงไมไมบอกว่าชื่อไมไมนะคะไม่ได้ใส่ชื่อแหม กลัวพี่ริต้าไม่รู้นะคะเนี่ยพี่ริต้าอยู่นี่นะคะไมไมบอกเจอคนแรก <laughs> ไปตาต่อไปกันตาต่อไปกันโมจิบอกว่าพี่ริต้าเนียนนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> พี่ริต้าเปลี่ยนสีบ้างไหมไปแอบสีอื่นบ้างพี่ริต้ากำลังคิดอยู่ว่าอ๋อกระแถงก็มากระถางต้นไม้นี่มันแอบไม่ได้หรอ งั้นเราไปแอบบนนู้นกันแต่งตัวเป็นสีดำโอเคแต่งตัวสีดำกันตอนนี้ขอปรับเช้าก่อนมืดมากไม่ไหวมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะปรับผิวเป็นสีดำก่อนเลยนะคะอย่างแรกแล้วก็ตามด้วยเสื้อนะคะที่เป็นสีดำเอาแบบเนียนๆเลยนะคะตานี้ เอาดำที่แบบดำไปให้สุดเลยเดี๋ยวพี่ริต้าขอหาชุดแป๊บหนึ่งโอเคตอนนี้พี่ริต้าแต่งตัวเป็นชุดดำหมดแล้วนะคะโอ้ยแต่รองเท้านี่มันเด่นมากเลยทุกคนพี่ริต้าจะต้องเปลี่ยนกางเกงนิดนึงนะคะเพราะว่าที่ข้างหลังอะมองจากข้างหลังรองเท้ามันเด่นมาก โอ เค ไปแอบบนนั้นกันขึ้นไปแอบยังไงก่อนงั้นเราต้องทำตัวสูงก่อนไหม เพื่อที่จะกระโดดขึ้นไปได้เพราะตอนนี้เราตัวเตี้ยการกระโดดมันไม่น่าจะโอเคปะ บันไดตรงนี้เรายังไม่เคยแอบเนาะใช่ถามเองตอบเองค่ะเริ่มไป ขึ้นไป โอ้จะแอบยังไงเนี่ย รู้สึกว่าไม่เห็นจะเนียนเลยอะเดี๋ยวมันเข้าไปได้อีกไหมโอเคได้อยู่ถ้าเกิดน้องๆเห็นก็อาจจะเห็นน้องๆต้องช่างสังเกตนะฮะ ไม่ยากเลยอะโอเค งั้นบอกให้น้องๆเข้ามาเลยแล้วกันเนาะโอเค นี่เนี่ยเราอยู่ตรงนี้เราส่องน้องได้แบบสบายมาก โอเคตอนนี้นะคะพี่ริต้าได้บอกให้น้องเข้ามาแล้วนะคะคนที่เข้ามาคนแรกคือน้องเอเชีย ซึ่งเอเชียเหมือนไม่ได้เจอไม่เหมือนไม่ได้มาเปิดคลิปด้วยกันไหมเหมือนเอเชียเพิ่งเข้ามาตอนนี้นะคะน้องๆพยายามทยอยไม่ใช่พยายามน้องๆทยอยเข้ามากันแล้วนะคะดูสิใครจะเจอพี่ริต้าก่อนกันพี่ริต้าอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยอยู่ข้างหน้าน้องเลยถ้าพี่ริต้าใบก็อาจจะใบว่าอยู่ข้างหน้าน้องเฮ้ยโทมัสอย่าบอกนะว่าเจอแล้ว ตอนนี้เหมือนน้องกำลังจะพิมพ์เลยว่าเจอแล้วยังไม่พิมพ์นะคะยังไม่พิมพ์น้องน่าจะขอคำใบ้ก่อนนะคะพี่ริต้าจะใบ้ว่าอะไรดี พี่ริต้าเหยียบอยู่บนสีขาวแล้วกันนะคะคำใบ้โอเคพี่ริต้าใบ้ให้น้องเลยนะคะว่าพี่ริต้านะคะเหยียบอยู่ตรงสีขาวว้ายมีคนนะคะอันนั้นน่าจะเป็นอิงฟ้า ขับไม่ใช่ ขี่สเก็ตบอร์ดเขาเรียกสเก็ตบอร์ดใช่ไหม ผ่านไปพี่ริต้าอยู่ตรงนี้ค่ะนี่โทมัสนะคะโทมัสนะคะโอ้โหเรียกว่าไงสาดไฟฉายเข้ามาแล้วนะคะนี่ถ้าสาดขึ้นมานี่เห็นเลยนะแต่พี่ริต้าอยู่สูงเฮ้ยอิงฟ้ามาอยู่ข้างบน นี่อิงฟ้ามาหาข้างบนตรงนี้เพราะพี่ริต้าบอกว่าพี่ริต้าเหยียบอยู่ตรงสีขาวอิงฟ้ามาอยู่ข้างหน้าพี่ริต้าแล้วจะเจอไหม ผ่านไปแล้วค่ะผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วพี่ริต้ายังอยู่ตรงนี้นะมีใครเจอพี่ริต้าไหมตอนนี้โอ้คนเข้ามาหาเยอะอยู่นะข้างหน้าพี่ริต้าก็มีเด็กอยู่ประมาณ 2-3 คนนะคะหวังว่าจะเจอนะพี่ริต้าอยู่นี่ลูกตอนนี้นะคะนั่นอันนั้นน่าจะเป็น บัตเตอร์นะคะหาอยู่บนข้างนั้นข้างบนนั้นข้างบนนั้นมันเป็นสีดำไหมหรออ๋อตรงนั้นก็มีสีขาวให้เหยียบด้วยโอเคโอเคโอเคพี่ริต้าอยู่ตรงนี้อ่ะแถวนี้มีใครอยู่ไหมบอกดีไหมว่าอยู่ใกล้จุดเกิดน้องๆจะได้แบบว่ากระจายพื้นที่กันหากันแค่จุดเกิดนะคะใบ้อีกละกันเพราะว่าสีขาวมันเยอะมาก ตอนนี้นะคะพี่ริต้าใบ้ว่าอยู่ใกล้จุดเกิดทำไมรู้สึกเหมือนมีคนสาดไฟฉายเข้ามาเลยหรือพี่ริต้าคิดไปเองน่าจะคิดไปเองนะคะนี่ตอนนี้ก็จะค่ำแล้วนะทุกคนจะไม่เห็นพี่ริต้าแล้วนะนี่ตอนนี้นะคะพี่ริต้าใบ้ว่าอยู่ใกล้จุดเกิดนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยก็สาดไฟฉายนะคะเข้ามาตรงจุดเกิดกันเลยนั่นเองพี่ริต้ากลัวน้องสาดขึ้นมามากเลยถ้าน้องสาดขึ้นมานี่ก็เห็นเลยนะหรือพี่ริต้าปรับเช้าดีน้องๆจะได้ไม่ต้องสาดไฟฉายขึ้นมา ปรับเช้าโอเคปรับเช้าดีกว่านะคะอย่าสาดไฟฉายขึ้นมาเลยนะคะถ้าสาดขึ้นมาเห็นแน่นอน นั้นบอกน้องดีไหมว่าพี่ริต้าตัวสีดำ คือพี่ริต้ายืนอยู่บนสีขาวก็จริงอะแต่ว่าตัวพี่ริต้าตัวสีดำนะฮ่าฮ่าฮ่า นั้นบอกน้องก็ได้ว่าตรงที่พี่ริต้าอยู่อะมีสีขาวกับสีดำมันยากไปไหมเฮ้ยกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวโทมัสเข้าไปหานะต้องบอกน้องนะคะว่าพี่ริต้าไม่ได้อยู่ในตึกด้วยอ้ายน้องเดินมาแล้วน้องเดินมาแล้วจังหวะนี้นะคะน้องจะสาดไฟฉายขึ้นมาไหมไม่ค่ะน้องผ่านไปแล้วน้องผ่านไปแล้วโอ้ยโทมัสโทมัสโทมัสมาถูกทางแล้วลูกโทมัสยังวนเวียนอยู่ตรงนี้นะคะเฮ้ยหูจังหวะนี้ลุ้นระทึกมากโทมัสจะเห็นแล้วไหมโทมัสจะเห็นแล้วไหมไปเห็นค่ะโทมัสไปแล้วรอดนะคะเรายังรอดอยู่ยังรอดอยู่ นั้นใบให้น้องอีกแล้วกันนะว่าพี่ริต้าตัวสีดำละกันว้าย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 โทมัสนะคะโทมัสยังไม่จบกับตรงนี้อ๋อจบแล้วค่ะจบแล้วเฮ้ยโทมัสวนกลับมาอีกแล้วอ่ะแล้วก็เดินวนไปโอเคโทมัสตอนนี้เดินวนไปวนมานะคะพี่ริต้าใบนะคะว่าพี่ริต้าตัวสีดำยืนอยู่บนสีขาวก็จริงแต่พี่ริต้าตัวสีดำจ้ะน้องๆฮ่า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 อ้ายอิงฟ้าหรืออิงฟ้าจะเจอพี่ริต้าแล้วเฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮ้ยอิงฟ้าพี่ริต้าไม่ได้อยู่ในตึกแต่พี่ริต้าลืมบอกน้องแน่เลยนั้นบอกน้องแล้วกันว่าไม่ได้อยู่ในตึก เหมือนอิงฟ้านะคะกำลังจะหาทางกระโดดขึ้นมานะคะอิงฟ้าเจอพี่ริต้าแล้วแน่ๆเลยพี่ริต้าว่าอิงฟ้าเจอแล้วแต่อิงฟ้าไม่รู้จะขึ้นมายังไงแค่นั้นเองไม่นะคะอีกแล้วนะคะไม่ตาที่แล้วก็เจอพี่ริต้าไปแล้วนะตอนนี้นะคะมีเด็กๆเพี้ยนพ่านกันตรงนี้เยอะมากเลยนะคะเพราะว่าพอพี่ริต้าใบ้ให้น้องๆนะคะว่าพี่ริต้าอยู่ใกล้จุดเกิดน้องๆเลยมารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะจังหวะนี้นะคะลุ้นระทึกใจกันมากเลยนะบัตเตอร์นะคะบัตเตอร์ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บจัดไฟฉายแล้วก็ผ่านไปไม่มีใครขึ้นมาหาชั้นสองเลยอะ บอกน้องได้ไหมว่าไม่ได้อยู่บนพื้นอ้ายกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวโทมัสไอด้า น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวคือทุกคนผ่านมาก็แค่ผ่านไปอะทุกคน แต่เดี๋ยวน้องก็จะเข้าใจผิดน้องๆก็บอกว่าตรงนี้มันคือหลังคาพี่ริต้าซึ่งหลังคาในความหมายเรามันอาจจะต่างกันคือหลังคาในความหมายของพี่ริต้าคือชั้นบนสุดอันนั้นคือ นั้นบอกน้องแล้วกันว่าไม่ได้อยู่ชั้นด่านฟ้าโอเคพี่ริต้าใบ้ให้น้องๆแล้วนะคะว่าพี่ริต้าเนี่ยไม่ได้อยู่บนพื้นแล้วก็ไม่ได้อยู่บนดาดฟ้านะคะเฮ้ยเหมือนไม่เจอหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ไม่ค่ะทุกคนไม่ ไม่เจอนะคะโหเรานี่มันเนียนสุดๆไปเลยเนียนตรงไหนเนี่ยบอกว่าก็เห็นแล้วนะอ๋อแต่ไอ้ป้ายคำว่าคางมันอาจจะบังนะคะน้องๆเลยไม่เห็นไม่รู้จะใบ้อะไรอีกแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าพี่ริต้าเห็นน้องๆทุกคนนะคะพี่ริต้าบอกแล้วไม่ได้อยู่บนดาดฟ้านะคะใบ้อะไรอีกดีอะไม่ได้อยู่ในตึกทุกคนอย่าหันในตึกนะพี่ริต้าไม่ได้อยู่ในตึกนะใบ้ได้ไหมว่าน้องๆเดินผ่านกันหลายรอบมากโอเคพี่ริต้าใบ้แล้วนะคะว่าน้องๆเดินผ่านไปหลายรอบมากคือเดินผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ใบ้ดีไหมอะว่าพี่ริต้าอยู่ใกล้เสาไฟ โอเคใบ้อีกแล้วกันว่าอยู่ใกล้เสาไฟค่ะ โอเคใบ้แล้วนะคะว่าพี่ริต้าอยู่ใกล้เสาไฟนี่เสาไฟที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเดี๋ยวมันมีไม่มากนะทุกคนต้องแบบตัดช้อยนะคะเสาไฟมีไม่มากจริงเนี่ยพี่ริต้าอยู่หัวมุมเลย พี่ริต้าอยู่นี่มีใครเห็นพี่ริต้าไหม นี่มานะคะ มาหลายรอบแล้วนะ ยังหากันไม่เจอเลยพี่ริต้าอยู่ใกล้เสาไฟอ่ะทุกคน บอกได้ไหมว่าพี่ริต้าอยู่บนตึกอ่ะ <laughs> มันจะชัดเจนไปไหมหนอ ใบว่าตรงที่พี่ริต้าอยู่มีสีขาวตัดกับสี เฮ้ยไม่ เหมือนเจอแต่ก็ไม่นะคะ โอเคพี่ริต้าใบแล้วนะคะว่าตรงที่พี่ริต้าอยู่มีสีขาวตัดกับสีดำนะคะ อีกนิดใบเลยดีไหมว่าอยู่บนตึกดี ตอนนี้น้องกำลังจะสาดแสงไปเลยพี่ริต้าต้องชิงปรับเช้าก่อนนะคะเนี่ย บัตเตอร์หลายรอบเลยอิงฟ้าด้วยทั้งบัตเตอร์อิงฟ้าทุกคนน่ะเดินผ่านพี่ริต้ากันหลายรอบมากโอ้โหอิงฟ้าปั่นจักรยานแบบชิลมากนางชิลอยู่ริมหาดทรายชิลจริงๆค่ะทุกคน โอเคพี่ริต้าใบ้ให้น้องเลยนะคะว่าพี่ริต้าอยู่บนตึกแต่ไม่ได้อยู่ชั้นบนสุดอ้ายกูกี้ก็ดิแววโทมัสมาแล้วยังไม่เจอ พี่ริต้าอยู่นี่ ทุกคนพี่ริต้าอยู่นี่ ยังไม่มีใครเจอเลยพี่ริต้าว่าอันนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะคะกว่าน้องจะหาเจอนะ กูกิ้งกระดิกแววโรบอทไปอยู่ชั้นดาดฟ้าพี่ริต้าบอกแล้วว่าพี่ริต้าไม่ได้อยู่ชั้นดาดฟ้าเฮ้ยนี่พี่ริต้า กูกิ้งกระดิกแววโรบอทต่อมาได้ขึ้นมาทุกคนเจอแล้วหรือยังเจอแล้วหรือยังสาดไฟเข้ามาแล้วจังหวะนี้เจอแล้วยังเจอแล้วหรือยังเจอแล้วหรือยังเจอแล้วหรือยังถ้ายังไม่เจอนี่ตลกเลยนะจังหวะนี้เจอแล้วหรือยังเจอแล้วทุกคนโทมัสบอกว่าทุกคนเจอแล้วหรือเปล่า เราเจอจิ้งจกอะ โทมัสบอกว่าเราเจอจิ้งจกพี่ลิต้าอยู่นี่จิ้งจกตัวดำโทมัสบอกว่าเราเจอจิ้งจกตัวดำพี่ลิต้าอยู่นี่เจอพี่ลิต้าแล้วพี่ลิต้าอยู่นี่เอง <laughs> ไม่บอกว่าโหเนียนมากก็ต้องนิดนึงเห็นไหมโทมัสบอกคนแรก เดี๋ยววิบอกโอ้ my god <laughs> ริต้าอยู่นี่เองเอเชียขึ้นมาเอเชียขึ้นมาลูกโมจิบอกว่าพี่ตำ เก่งมากพี่โทมัสหรือเปล่าอ๋อพี่โทมัสเก่งมากนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโทมัสเจอได้ไงแต่ตัวพี่ริต้าก็เด่นอยู่นะพี่ริต้าอยู่เนี่ย <laughs> ฮ่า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 ไปบิดคลิป โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบรอบเมืองกับน้องๆ FC นะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story IG จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะแต่ว่าก่อนจากกันไปนะคะพี่ริต้ามีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะมาให้คุณผู้ชมทางบ้านร่วมสนุกตอบคำถามกันนะคะ คำถามของคลิปนี้นะคะก็คือใครเป็นคนเจอพี่ริต้าตอนแอบรอบแรกคะทุกคนนะคะก็ใส่คำตอบมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะใครตอบถูกนะคะพี่ริต้าก็จะกดใจให้ทุกคนเลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย